วันนี้ผมคงมางานในลักษณะของทั้งประชาชนคนหนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรด้วย ก็เป็นประชาชนคนหนึ่งครับที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ถ้าจะพูดให้ชัดก็คงเป็นประสบการณ์กับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แบบเป็ดๆนะ <laughs> แบบเป็ดๆมีโอกาสได้เป็นนักเขียนกับเขาบ้างนะครับ มีโอกาสได้เป็นนักเขียน แล้วก็เขียนหลายตอนอยู่พอสมควรมีหนังสืออยู่เล่มสองเล่ม เคย อยู่ในวงการโฆษณานะครับ ก็เคย ถ่ายโฆษณาบ้างได้ตอนสองตอนนะครับ เคยฟอร์มวงดนตรีกับเขาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เล่นแบบงูงูปลาปลาเล่นได้อยู่ไม่กี่คอร์ดนะครับ ถ้าเป็น Smells Like Teen Spirit อะไรอย่างนี้นะครับ เป็นGreen Day อะไรอย่างนี้ก็พอเล่นกับเขาได้ครับ พอเป็น Radiohead นะครับ พอเป็น Paranoid Android ก็เลยก็จะเริ่มเล่นไม่ได้ก็ล้มเหลวก็เลิกเล่นไปนะครับ เคยมีโอกาสเดินแบบอยู่บ้างนะครับ ตอนสมัยก่อนนะครับ ก็เดินให้กับแบรนด์เสื้อผ้าไทยอย่าง Senatorial นะครับIssue ก็เคยบ้างนะครับ แต่เขาก็บอกว่าตัวไม่สูงพอ <laughs> ตัวไม่สูงพอถ้าเป็นงานอย่างของพี่ชอนตอนนี้ที่ โอบรับความหลากหลาย แล้วคนสูง 176 อย่างผมก็คงมีโอกาสได้เดินกับเขาบ้างนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งปวงถึงแม้ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเป็ดๆนะครับ ไม่สามารถที่จะว่ายน้ำได้อย่างปลา หรือไม่สามารถที่จะบินได้อย่างนกเนี่ยก็ทำให้มีประสบการณ์ระดับหนึ่งที่ทำให้เข้าใจครับว่าอุตสาหกรรมอันนี้เนี่ยมันมีทั้งความท้าทายแล้วก็มีทั้ง ศักยภาพอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนที่แฟชั่นโชว์แฟชั่นโชว์หนึ่งจะเป็นแฟชั่นโชว์หนึ่งมันใช้เวลาในการเตรียมมากแค่ไหน และใช้คนมากขนาดไหนนะครับ กว่าเสื้อผ้าจะออกมาตัวตัวหนึ่งเนี่ย แฟชั่นมันคือแรงงานที่อยู่ข้างท้ายขนาดไหนนะครับ ก่อนที่หนังหรือโฆษณาออกมาตัวหนึ่งนะครับ เรากลับบ้านตีหนึ่งในฐานะที่เป็นคนถ่ายก็เหนื่อยแล้ว แต่รู้ว่าแรงงานที่อยู่ข้างหลังคนที่จัดไฟแรงงานคนที่เป็นคนคอยดูแลคิวต่างๆ เขาเสร็จของเราตีหนึ่งนะครับกลับบ้านได้ตีสองวันต่อมาตีห้าต้องไปออกกองถ่ายโฆษณาอีกเรื่องหนึ่งเข้าใจความรู้สึกของนักเขียนนะครับ ที่กว่าจะเขียนออกมาเป็นตอนเป็นตอนหนึ่งได้ค่า เขียนอยู่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ แล้วเวลาเขียนไม่ออก เวลาที่มีปัญหาที่เป็นนักเขียนแบบที่เป็นฟรีแลนซ์ที่มันไม่มีประกันสังคมเหมือนกับงานประเภทอื่นเขาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ยากเย็นขนาดไหน ก็เลยทำให้พอที่จะเข้าใจในฐานะประชาชนคนธรรมดาที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แบบเป็ดๆนะครับ ไม่มากก็น้อย คราวนี้พอต่อมานะครับเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ ก็มีโอกาสได้เห็นถึงการทำงานของรัฐบาลได้เห็นงบประมาณต่างๆนะครับ ก็เลยกลั่นกรองประสบการณ์ที่จะมาพูดภายในเวลาแค่ไม่ 10 นาที แค่ 10 นาทีนี้สั้นๆ กับทุกคนนะครับ กับวิธีคิดในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ถ้าจะให้ สรุปที่พูดมาทั้งหมดภายในประโยคเดียวเนี่ยผมก็อยากจะใช้คำว่าเราไม่สามารถที่จะ romanticize กับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แต่ว่าเราต้องไปเน้นกันในเรื่องของสวัสดิการ เน้นกันเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพ เน้นกันในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ อันนี้ถ้าเกิดทุกท่านฟังแล้วอาจจะจำอะไรไม่ได้ขอให้จำประโยคตรงนี้ให้ชัดครับ เราไม่สามารถ romanticize เศรษฐกิจสร้างสรรค์ แต่เราต้องเริ่มที่อิฐก้อนแรก ซึ่งก็คือรัฐสวัสดิการ ซึ่งก็คือเสรีภาพ ซึ่งก็คืองบประมาณของประเทศ ผมหมายความว่ายังไงเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ เป็นนักการเมืองเป็นผู้แทนราษฎรนะครับ เวลาเราพูดกันเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์เขาจะเริ่มกันอย่างนี้ครับ ยินดีกับศิลปินไทยที่ไประดับโลก เขาจะพูดแบบนี้ครับว่าเราต้องมาสร้างแพลตฟอร์มที่จะทำให้ ซีรีส์ของไทยดังเท่ากับของเกาหลีได้ซอฟต์พาวเวอร์ไทยจะต้องไม่แพ้เกาหลีใต้ เรามาจัดอีเวนต์กันเยอะๆ ใหญ่ๆ เพื่อที่ให้เศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเราไปได้ ไอ้สี่ห้าอย่างที่ผมได้ยินมาเนี่ยผมเรียกมันว่าคือการ romanticize กับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราชอบคิดอะไรแบบทางลัด เราชอบเห็นอะไรที่มันแบบว่ามันสำเร็จแล้ว แล้วเราเอามาพูดถึงมัน เป็นทางลัดแบบที่ไม่ยอมคิดถึงว่าพื้นฐาน หรือว่าอิฐก้อนแรกในการที่เราจะค่อยๆ สร้างมาทีละเรื่องทีละเรื่องจนกระทั่งเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจไทยใหม่ ๆ ได้อย่างไรนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นการคิดแบบ romanticize กับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ แต่เราชอบลืมเรื่องของรัฐสวัสดิการ อย่างเช่น ถ้าใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมสื่อมวลชนคงจะได้ยินนะครับ นักข่าวของ สำนักข่าวหนึ่งนะครับ ที่ทำงานจนตัวเองนอนฟุบเสียชีวิตใน โต๊ะของตัวเองนะครับทำงานกันอย่างนั้น ไม่มีใครเคยพูดถึงครับ แรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมโฆษณา หรือแรงงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมถ่ายภาพยนตร์ ที่ทำงานไม่ใช่แค่ 40 ชั่วโมงเหมือนอย่างที่คนอื่นเขาทำกันทำงานกันเป็นร้อยร้อยชั่วโมง อย่างที่เล่าให้ฟังตอนผมไปถ่ายโฆษณาตี 1ว่าดึกแล้วตี 3ก็เพิ่งเก็บของเสร็จ วันต่อมาต้องไปถ่ายอีกตัวหนึ่งเริ่มตื่นตี 5ได้นอนกัน 3-4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคนอย่างพี่เฉลิมวงพิมพ์นะพี่เฉลิมวงพิมพ์เป็นผู้กำกับเจ็ดประจันบานดังมากเมื่อปี 2545 เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว ก็ล้มหัวใจล้มเหลวเสียชีวิตไปอย่างได้ใจอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด การเสียชีวิตของคนสองคนในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์แบบนี้ ที่มันต้องทำให้คิดว่ารัฐสวัสดิการของอุตสาหกรรมที่ของคนที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมเหล่านี้ต่างหากที่เราที่จะต้องเริ่มคิดถึง มันก็คือสาเหตุให้พรรคก้าวไกลคิดเรื่องนี้อย่างที่แบบว่า ถ้าเราล้มถ้าเราลองเสี่ยงแล้วถ้าเกิดเราล้ม พ่อแม่เราล้มด้วย ลูกเราล้มด้วย มันถึงได้คิดถึงเรื่องเกี่ยวกับเบี้ยคนชรา 3,000 หรือเบี้ยเด็กเล็กที่ 1,200 เพื่อที่จะให้เราที่เป็นแฮมในแซนด์วิชของพ่อเรากับลูกเราเนี่ยมีโอกาสที่เราจะสามารถที่จะไปทำในสิ่งที่เราต้องการ ไปเป็นนักดนตรีอย่างที่เราต้องการ ไปเป็นนักเขียนอย่างที่เราต้องการ ไปเป็นนักโฆษณาอย่างที่เราต้องการ ไปเป็นครีเอทีฟที่เราต้องการ เป็นคนเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้าอย่างที่เราต้องการ อันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญ เราถึงคิดถึงเรื่องเกี่ยวกับแรงงานอิสระ แรงงานแพลตฟอร์ม แรงงานที่ไม่อยู่ในประกันสังคม ที่เวลาเกิดปัญหาอย่างโควิดขึ้นมา ไม่รู้จะไปเล่นดนตรีที่ไหน ไม่รู้จะเอารายได้จากไหน เมื่อเขา cancel งาน เมื่อสำนักพิมพ์บอกว่าไม่ต้องการสิ่งที่เราเขียนอีกมาต่อไปแล้ว อันนี้นี่ผมคิดว่าเป็นอิฐก้อนแรก อิฐก้อนแรกของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ไทยคือรัฐสวัสดิการ ไม่ต้องไปไกลถึงที่ผมเคยเจอนะ เมืองเทนเนสซี เมืองหลวงของ Country Music ใครจะเป็นนักดนตรี Country อยู่ที่เทนเนสซีมีบ้านรัฐสวัสดิการให้ คุณไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลย คุณไม่ต้องคิดเลยว่าคุณจะหาค่าเช่ามาจ่ายค่าบ้านคุณได้ยังไง คุณเป็นนักดนตรี Country ที่ดังที่สุดในโลกให้ได้ มันทำให้เรามีความกระชุ่มกระชวยและอยากที่จะเป็นนักดนตรีอย่างที่เราอยากจะทำเป็นดีไซเนอร์อย่างที่เราทำเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นอิฐก้อนแรกสำหรับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงนะครับต่อมาเมื่อเรามีรัฐสวัสดิการแล้วไปก้อนอิฐก้อนที่สองก้อนอิฐก้อนที่สองผมคิดว่าคือเสรีภาพ เสรีภาพในการทำหนัง เสรีภาพในการทำเพลง เสรีภาพในการที่เอาข้อความอยู่บนเสื้อยืดที่เราอยากจะขาย อันนี้นี่คือเสรีภาพขั้นแบบที่ประเทศไทยต้องมี เวลาใครชอบพูดเรื่องเกาหลีโอ้ทำหนังเสียดสีสังคม อย่างพาราไซได้รับรางวัลระดับโลกคุณรู้ไหมว่าเขาต้องผ่านกระบวนการขนาดไหนจากที่มันเป็นเผด็จการของเกาหลี จนกระทั่งทำให้มันเป็นประชาธิปไตย จนกระทั่งประธานาธิบดีของเกาหลี ทราบมาว่าหนัง Jurassic Park หนึ่งเรื่องทำเงินได้มามากกว่าขายรถฮุนไดล้านคัน อันนี้เป็นคำพูดที่ทำให้เกาหลีเกิดซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมา เขาหนีจากเผด็จการไปเป็นเสรีภาพ จากที่ต้องการจะเซ็นเซอร์ทุกอย่างเป็นเปิดกว้าง จากวัฒนธรรมที่มีเอาไว้ให้กดทับให้กลายเป็นปลดปล่อย เพราะคำพูดที่บอกว่าหนัง Jurassic Park หนึ่งเรื่องทำรายได้ให้กับประเทศได้มากกว่ารถฮุนได100คัน อันนี้คือเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่เขาเริ่มต้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นตราบใดที่ประเทศไทยยังมีกฎหมายกดทับเสรีภาพอย่างม.112 ยังมีกฎหมายกดทับเสรีภาพอย่าง 116 ยังมีกฎหมายกดทับเสรีภาพอย่างพรบคอม ยังมีกฎหมายกดทับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์อย่างพรบภาพยนตร์ เศรษฐกิจสร้างสรรค์เกิดขึ้นไม่ได้ อันนี้คืออิฐก้อนที่สองที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะปลดปล่อยให้คนทำหนังคนทำดนตรี คนทำดีไซเนอร์ เสื้อผ้าแม้แต่กระทั่งสิ่งที่อยู่ข้อความที่สกรีนอยู่บนทีเชิ้ตไม่สามารถที่จะถูกกดทับได้นะครับ อันที่สามก็คือเมื่อเรามีรัฐสวัสดิการแล้วมีเสรีภาพแล้ว คราวนี้งบประมาณทรัพยากรต้องตามมา พี่น้องประชาชนที่นี่ทราบไหมครับว่า เวลาที่เราชอบพูดว่าซอฟต์พาวเวอร์ต้องไปเท่าเกาหลีเนี่ยงบประมาณเกาหลีปีนี้ 80,000 ล้านครับ งบประมาณซอฟต์พาวเวอร์ที่อยู่ในของประเทศไทยปีนี้ 80 ล้านครับ อีกครั้งนะครับ เกาหลี 80,000 ล้าน ถ้าท่าน search คำว่า soft power ในงบประมาณประเทศไทยปีนี้ 80 ล้านครับ ถ้าใส่คำว่าแฟชั่นเหมือนอย่างที่พี่ชอนเข้าไป มีงบประมาณ 100 ล้านจาก 3.3 ล้านล้านบาท 100 ล้านบาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเราบอกผู้ใครนักการเมืองคนไหนที่เขาพูดเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นักการเมืองคนไหนที่เขาพูดเรื่อง creative industry นักการเมืองคนไหนที่เขาพูดเรื่อง soft power มันคือ lip service มันคือการ PR มันคือเอาความสำเร็จของเอกชนมาพูด ว่านี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำอยู่ นี่คือสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมทำอยู่ นี่คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำอยู่ ซึ่งมันไม่เป็นความจริง มันไม่ทุกคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ต้องตะเกียกตะกายด้วยตัวของท่านเองเท่านั้น เราเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ พูดง่ายๆ รัฐมนตรีสำนักนายก มีกอรมน นะงบกอรมนงบประมาณ 7-8 พันล้าน TCDC สำนักเศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Agency Economy มีงบอยู่ประมาณ 300-400 ล้าน ทหาร 7-8 พัน เศรษฐกิจสร้างสรรค์ 300 คุณเห็นอะไรที่มันย้อนแย้งในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณที่ผมกำลังจะพูดอยู่ไหม พอเห็นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำง่ายๆเลยก็กลับหัวกลับหางมัน พอกลับหัวกลับหางมันงบประมาณมันมาเราก็สามารถที่จะช่วยเอกชนได้ สถาบันสิ่งทอมีงบประมาณสำนักงานเศรษฐกิจสร้างสรรค์มีงบประมาณ เราสามารถทำอะไรให้มันไปได้มากกว่านี้อีกตั้งเยอะ อันที่ 4 ทลายทุนผูกขาด ผมในฐานะที่เป็นนักเขียน ในฐานะที่เคยทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมโฆษณาบ้าง เคยไป cast งานกับเขาบ้าง เคยไป cast งานกับ GTH บ้าง เคยไป cast งานกับ ช่อง 5 ช่อง 3 อะไรมั่ง รู้ถึงอำนาจนิยม <laughs> รู้ถึงความผูกขาด ล้มเหลวหมดนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรกับเขาหรอก <laughs> พูดจำบทก็ไม่ค่อยได้ พูดไทยก็ไม่ค่อยชัดเขาก็ไม่เลือกหรอกครับ แต่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าพอมีประสบการณ์แบบเป็ดๆแบบนี้มันถึงได้เข้าใจว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์หรืออุตสาหกรรมเพลงอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากอุตสาหกรรมเหล้าที่เท่าพิภพพยายามอยากจะทลายทุนผูกขาดอยู่ จะเขียนหนังสือ และให้มีสำนักพิมพ์ หรือคนที่ distribute หนังสือให้มันมีอยู่กี่เจ้าในประเทศไทย นั่นคือสาเหตุที่เราจะต้องเสนอกองทุนภาพยนตร์เป็นต้น กองทุนภาพยนตร์ที่เก็บภาษีจากแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่จะเอางบประมาณตรงนี้มาใส่ และทำให้คนที่ไม่ต้องการที่ต้องการผูกขาดอยู่กับ คนที่ distributor หนังไม่กี่เจ้า คนที่เป็น distributor หนังสืออยู่ไม่กี่เจ้า และทำในสิ่งที่เขารักได้จริงๆ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง สิ่งที่มันเป็นอยู่นี้นะครับ สิ่งสุดท้ายผมคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องสร้างคนสร้างอนาคตของประเทศให้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่ผมเสนอก็คือคูปองเปิดโลก 2,000 บาท เพื่อที่ให้เยาวชนคนหนุ่มสาวได้เรียนนอกห้องเรียน วันเสาร์วันอาทิตย์เขาอาจอยากจะไปดู museum ดีๆ สักอันหนึ่งเขาอาจอยากจะไปดู อาจจะไปอยากเรียนรู้การทำเป็นยูทูบเบอร์ที่เก่ง อาจจะอยากจะไปทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการเป็นนัก e-sport ที่ดี ที่ระบบการศึกษาไทยเขาไม่อนุญาตให้เรียน การเรียนรู้กับการศึกษาไม่เหมือนกัน education กับ learning ก็ไม่เหมือนกัน ถ้ารัฐบาลไม่สนับสนุนให้เด็กให้เยาวชนคนหนุ่มสาวสามารถที่จะออกจากกะลาของระบบการศึกษาไทยได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เยอรมนีเพิ่งมีเหมือนกันนโยบายแบบนี้ให้ 8,500 ให้ไปเสพ ศิลปะให้ไปทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ให้ไปเรียนโยคะ ให้ไปทำอะไรก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถกำหนดที่จะอนาคตของตัวเองได้นะครับ ผมก็ใช้เวลามามากพอสมควรครับ แต่ว่าก็หวังว่าคงจะเรียกว่าเป็นกระดุม 5 เม็ดนะครับของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่เริ่มต้นตั้งแต่รัฐสวัสดิการมาที่เสรีภาพ มาที่งบประมาณนะครับมาที่การทลายทุนผูกขาด รวมถึงการที่จะต้องเติม demand แล้วก็เติมความสามารถเติมไฟ เติมความหวังให้กับเยาวชนคนหนุ่มสาวของประเทศไทยนะครับ ก็หวังว่าจะทำให้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ สามารถที่จะมีที่ยืนที่ก้าวไกลก้าวหน้าไม่มากก็น้อยครับขอบคุณ